ครับวันนี้วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พามาเที่ยวสวนทุเรียนจังหวัดนนท์ครับมาชมทุเรียนทรงปลูกของพระเทพนะครับ ซึ่งปลูกไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับผม พระเทพส่งมาปลูกไว้ครับ ครับผมครับพระเทพเสด็จมาปลูกครับ ครับเนี่ยต้นนี้ที่พระเทพปลูกไว้ครับ เดี๋ยวฝากฝากฝากรถไปด้วยครับเดี๋ยวผมจะบันทึกวิดีโอครับ ครับผมวันนี้เรามาเจอเจ้าของสวนครับ
คุยของสวนหน่อย
ครับผมครับเดี๋ยวผมจะไปลง YouTube ให้ครับ
เออ
ไม่ต้องลงแล้ว
ครับผมจะได้โฆษณาครับสวนครับ
แก่ไม่หล่อ
อืมเจ้าของ
ครับผมครับ เจ้าของสวนชื่ออะไรครับแนะนำได้
ชื่อนายผันแจ่มสอน
ในพันแจ่มสอน
นายผันแจ่มสอนนะครับผมอายุเท่าไหร่แล้วครับ
อ่า
ปีนี้
อายุเจ็ดสิบสี่ปีสามเดือน้
โอ ครับผมสุขภาพแข็งแรงเลยครับ
แข็งแรงนะเนี่ย
อย่างนี้ครับ
อ่าเจ็ดสิบปีปีสามเดือน
อ่าผมมาเจอกับ เจ้าของสวนอีกขั้นหนึ่งครับ ผม
เออใช่
ครับผมครับ
ลูกน้อง
ครับผมครับครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
อ่า
ครับผมครับครับ
เออมาแวะถ้ามีคนอยู่ก็เข้ามา
ครับ
ได้ครับผมครับครับพาพาสมาชิกมากันเรื่อยครับพี่
ไม่ว่า อ่า
อ่า
ครับผมครับขอบคุณมากเลยครับ
ที่เจ็ดสิบยังแข็งแรง
เจ็ด
ครับ
ใช้ได้
สิบสี่ปีสามเดือน
เจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบสี่แล้วแข็งแรงมากเลยครับผม
แข็งแรงใช้ได้
นั่นแหละที่รดน้ำผมอ่ะนู่นอ่ะ
เออ
ครับผมอืม
นั่นแหละคือออกกำลังกาย
อ่า
อ๋อเป็นทหารเก่าเลยครับ
เครื่องมือเก่า
อ๋อเป็นทหารเก่าด้วยครับผม
ดั้งเดิมใช้มา
ครับเป็นที่รดน้ำดั้งเดิมเลยครับบวกทหาร
เนี่ยที่รดน้ำดั้งเดิม
ดั้งเดิมของที่นี่เลยครับ
รถเนี่ย
คลาสสิกเลย
อืม
ถัง
ครับที่รดน้ำ รดน้ำใช้หมวกอย่างดีครับ
อ่าตรงนู้นอ่ะไปตรงนู้นเลย
อ่ามารดน้ำต้นต้นพระเทพเลยครับ สมาชิกเราเป็นตัวแทนรดน้ำรดน้ำทุเรียนให้พระเทพแล้วครับ
นี่ดิ
ตอนนี้
อ้าวสมาชิกจะตกครับ เอออ่าสมาชิกจะจะเป็นกำลังใจให้หน่อยครับรดน้ำให้พระเทพแล้วครับ
หันหน้าหันหน้านั่นเนี่ย
รดน้ำให้พระเทพแล้วครับทุเรียนพระเทพครับ อ่าชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำครับ
หันหน้าก็หาแกงงี้ดิงี้นี่
<laughs> ต้องสาธิตครับแต่ตะกอนต้องสาธิตครับ รดน้ำให้พระเทพครับทุเรียนต้นพระเทพปลูกไว้ครับ อันนี้หัวหน้าทิพย์ผมครับลุงครับ ทางบนเจ้าของสวนครับพี่สมชายครับ หัวหน้าทิพย์ครับ
หัวหน้าทิพย์ถูกทอดทิ้ง
ครับครับ ครับนี่ครับพระเทพปลูกต้นนี้ไว้ครับ
อันนี้เข้าได้จะได้มาได้เรื่อยๆ
ครับผมครับ ถ้ามีโอกาสมาเที่ยวกันได้อีกนะครับ ถ้าถ้าจะกินต้องจองลุงไว้ล่วงล่วงหน้าปีหน้าเลยครับ